สวัสดีครับผม วันนี้มาให้ อ่าเซียวผู้ใบเด้อครับเด้อเพิ่นมาเปลี่ยนกล้องอ่าไอ้มาถอดกรองอากาศเพื่อเสียไปเป่าทำความสะอาดเนาะครับเนาะมันกระด้นเนาะครับเนาะ มันเห็นเครื่องห้อนครับผม มึงครับขี้ดอกขี้ดินอู้ยเต็มไปหมดแล้วครับตั้งแต่ปากกระบอกเลยครับนี่ แล้วก็ ตรงใต้นี่ก็เปื้อนเบิดครับนี่ ปาดครับพี่น้องเห็นเป็นเครื่องห้อนนะครับเด้อนี่ ก็ได้ถอดส่วนหนึ่งออกมาแล้วครับนี่ เป็นถ้วยเป็นจานเพิ่นเนาะครับเนาะต้องใส่น้ำหมอกน้ำมันแบบว่าจานระบอกนะครับเด้อ มึงครับอู้ยสกปรกแห้งครับนี่ อย่าปล่อยละ อ่า ทิ้งนะครับเด้อในส่วนนี้ของ ว่าแต่เป็นกล้องรถให้เป็นรถแทรกเตอร์ทุกยี่ห้อนะครับเด้อให้มันตรวจตามึง อันนี้ผมบ่ได้มึงนะครับนี่สามปีนะครับนี่ โอ้ย มันก็ต้องดูแลเนาะครับเนาะต้องต้องต้องดูแลแหละครับทรงนี้ ว่ารถจะได้ออกงานนะครับนี่ อืมจะไหน นี่ครับนี่นี่นี่ออกมาแล้วครับนี่อุ้ย บ่ธรรมดาได้ครับนี่ ให้ก็ค่อยนั้นสายรัดมันสิขาด
น้อยเถอะ
อุ้ยครับมึง เอ้ยตันจีดีนะครับพี่น้องเอ้ย พอพ่อรถมันดังแบบบ่พอเนาะครับเนาะนี่ อุ้ย ธรรมดาสมุไรล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกองตันนะครับเด้อนี่ อุ้ยขี้ดินหนาหนาเป็นหนาแล้วครับนี่ มาเซียวถือมาพี่ ตัวถือมาพี่ โอ้ยถือใจเซียวเลยบัดนี้ ตัวนี้ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปอีกเนาะนี่ อือ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่มีรถไถเด้อครับเด้อยังมึง รถสีแห้งบ่แห้งห่อนบ่ห่อนเครื่องห่อนบ่ห่อนก็อยู่กับตัวนี้แหละครับนี่ ต้องไปทำความสะอาดโดยการใส่น้ำมันโซล่าเนาะครับเด้อหรือเอ่อน้ำมัน นี่นะครับโซล่าเข้าเนี่ยล้างออกไอ้มึง โอ้ มันโดน แมน มันโดนแห้งเลย อุ้ยเสียวว่ะโดนแห้ง โอ้ย ประดับประสิมามาล้างแต่ต้นนี้บ่ได้นะครับพี่น้องต้นนี้เป็นแค่ต้นดักไอ้ตะกอนที่รุดออกมา คือเก่า คือเก่าคือเก่าคือเก่า โอ้ โห อย่าไว้วางใจเลยครับเด้อ อย่านิ่งนอนใจแม่ครับ ที่เฮาว่าเฮาบ่ได้มึงนี่ ปูน โอ้ยน้ำมันเครื่องเหลือนิดเดียวครับพี่น้อง
เอ้ย
นอนไม่ได้ขี้ดินเอามาต้องมาขีดดินเอามึงเพื่อน
เอ้ย
โอ้ย อีหลีเลยครับนี่ ดินนะครับหน้าหนานี่ เออต้องไปหาอันนั้นมามึงเคลียร์ เออนั่นละไขกว้างต้นละขีดออกต้นในมือนั่น แสแป๊กกระบวงโอ้ย โอ้ย อีพ่อยแม่ ปาดครับนี่ โอ้โห ผู้ใบใส่หัวเลย
โอ้ย
มันดุน บอบเกี่ยวเกี่ยวกับเฮานี่
เออ
เพิ่นโทรมาบอกเฮาเฮาว่าโอ้ยเฮาว่าเออเออเออเฮาว่าจังซี่มัน มันแบบ อุ้ย บ่ได้อันนี้ อันนี้ เพิ่นเฮ็ดมาดีเบิดแต่ว่าเฮานี่บ่ได้ดูแลเอาเนาะครับเนาะรถไถ ปาดเอาไปปลูกดอกไม้ได้เลยครับนี่ อุ้ย ตัวนี้ขุดออกแล้วเสียวเอ้ย ปาด อย่านิ่งนอนใจไปเด้อไผที่มีรถไถเด้อครับเด้อ อุ้ยผู้ใบได้ขุดออกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยบ่าวเบิ่งสีเอ้ยอย่ามึงน่ะ เอาคอลงหนีเฮามึงเด้อ ปาด <laughs> เอาคอลงนี้ โอ้ย นั่น ปาดขี้ดิน โอ้ย ใครที่มีรถไถเด้อครับเด้ออย่านิ่งนอนใจเด้อครับเด้อเผาปฏิบัติเหตุเด้อครับนี่ อาจารย์สั่งหนักสั่งหนาเด้อครับนี่เน้นแห้งนะครับนี่ ปาด ซื้อรถไปแล้วบ่ได้มึงเลยครับนี่มึงโอ้ตาย มึงครับมันดักมันมันดักดินไว้ให้ขนาดใดครับนี่แล้วในส่วนของกล้องนี่เนาะครับเนาะ อุ้ยต้องไปเป่าออกนะครับนี่ต้องใส่น้ำมันล้างมึงเพิ่นเปลี่ยนใหม่เบิดใหม่เบิดนะครับนี่ใหม่เบิดนะครับนี่แต่ว่าคนที่มาใส่คือผมนี่ ผมบ่โทษไผผมบ่โทษผมโทษเจ้าของ คือว่าบ่มันดูแลรักษาเอาเนาะครับเนาะไปทำงานหนักๆได้เงินหม่องละสองหมื่นสามหมื่นจังได้จังบ่มึงบ่ดูบ่แลเอาโอ้ผมก็ได้ ว่าผมนี่แหละ ผู้ไปแล้วก็เป็นคนขับผมก็เป็นคนสั่ง อุ้ย นะครับเด้อ เอาคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อ อ่าสิ่งดีๆติดตามได้จากช่องบ่าวเมืองศรี V สอง นะครับเด้อการซื้อขายรถจากขายอาจารย์สุรชาติหรือว่าการดูแลรักษาหรือว่าการไถที่ อ่าฝีมือก็ ติดตามนะครับเด้อ ช่องบ่าวเมืองศรี V สอง นะครับเด้อกับพ่อใหญ่นาย อ่าคลิปวิดีโอขอจบไปก่อนแค่นี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวจะได้ไป ให้สร้างคนเป่าให้เด้อครับเด้อ ครับผม